นี่พาลูกสาวออกมาช้อปปิ้งบอกลูกว่าเออเม่อยากได้ยางเดียวอยู่โวมากว่าสั้นแต่เบิ่งขักเลยยังบ่หอันอยากได้มายุดอยู่บนดอกไม้ล่ะเบิ่งซอยลูกแดมีแต่ดอกงามๆอ้ย มีแต่ต้นงามๆล้จาจะเสียต้นไหนได้อันอยากได้ในเม็นเขาจีเขาจียอยู่วมากก็เฮดใหม่ๆทุกมือหอมหอมเอาเอาไปเฮดอันเกาจีประเต้เนาะเดีกกับมาเจอซุ่มทั้งจีนทั้งตับทั้งไต่เบิ้งซอยลูกเดวอมาไข่เคืองในไก่โอ้ยถึกใจเฮงแล้วแกไปได้น้ำซอสอันมากเกาหลีมามามากใส้สินกับหมูสามสันเนาะม้นนี่เฮดอาหารเกาหลีม,ามาันนี่น่ะกับบะหูี่หเดิมมันซื้ออย่างแต่ว่าเฮาก็เติมรสชาติราลงไปก็คือน,น้ำมันหอยน้ำมันงาน,งาน้ำตาล ้ำปลานหน่อยหนึ่งยอดพริกไทยจชยหน่อยนึงเนาะให้มันออกกินน้ำปลาน่ดนึงมันจึงหอมเกาหลีหลีกับกินบนะไบได้เนาะมันมันโมเมนรสชาติบ้านเฮาเนะเอาขั่วแล้วก็แเล้แล้วกับบักงาหอยไซอหอมหอยไซให้มันออกเป็นเกาหลีเครื่องลา้าเกาหลีลูกซซดมาสิเอาอาหารก็เรียบร้อยละทั้งหางไปกาแล้วก็ทั้งเข่าแรงกระเตียมแต่ว่าคนยังมามาแต่กาดไปกาตั้งแต่มือเศร้านี่ฮะมงเอาเบาแล้วก็มาแล้วดี มาไปตั้งแต่ห้าโมงเช้ามาสี่เป็ดโมงกลางคืนมื้อนี้นะเพิ่นว่าโอ้ยมื้อนี้หนักหนาะสาหาัสหลายเพิ่นว่าเด้จักสิว่าอีตืนน่นเนาะจากสิว่าจังได๋เนาะเอาสู้ๆเพิ่นว่าเด้เอาลูกก็บคอัวไปเตรียมอยู่เตรียมกินเด้เพิ่นก่อนเด้อเอาบ๊ายบายขอบใจบ๊ายบาย